สวัสดีครับพบกับช่องไนท์channel อีกแล้วครับ วันนี้จะพามาหาส่องอีเขียดครับ
อืม
แม่เป็นคนส่องเป็นคนส่องครับ แต่ผมไม่ได้ส่องกับแม่ครับ
น้องนายสิเป็นตากล้องนะจ้าสวัสดีจ้าแม่น้องนายจ้ะให้น้องนายเป็นตากล้องค่ะแม่เป็นคนจับน้องนายจับบ่ค่อยได้มันมื่นมันลื่นนะจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปรุ่นนำกันเนาะจ้าว่ามันสิมีบ่มันแรงแรงเนาะมันสิออกมากินน้ำนะแม่จ้าอากาศกลางเว้นมันร้อน กลางคืนมันจะออกมากินน้ำนะแม่จ้ะ มาเลาะหน้าปูนี่แหละจ้าเลาะข้างซ้าเนาะจ้าไปไปรุ่นน้ำกันเนาะจ้าพี่น้อง
แม่ผมกำลังเดินส่องหาอีเขียด
ยังบ่ทันเห็นเลย บ่มีสมอง เขียดบ่ออกอีก แล้วแล้ว จับได้บ่เนาะ
ตอนนี้ตาผมมัวครับ แสงไฟแยงตาตอนเปิดคลิป
ตัวแรกแหกหมาน ตัวแรกแหกหมานน้อยน้อยล่างก่อน ใส่ขวด เขียดบ่ทันออกบ่
ยังนั่งรอก่อนแม่มันยังไม่ทันออกเลย
น้องไนท์อย่าส่องไฟส่วนแม่
ผมไม่ได้ส่องไฟนะ ผมไม่ได้เปิดไฟ
เอาโป๊ต้องเปิดไอ้นั่นน่ะแสงไอ้นั่นมันก็เหมือนกันละนายมันเปลืองแบต
อ๋อ
นายพูด ก็ยังไม่ต้องกดไง เจอเขียดก่อนค่อยกดไง ขาคำ อีสานเอิ่นเขียดขาคำ ขาเหลืองๆ นี่ เขียด
เสียงปลาแม่บอมแบมบอมแบม
อืม หยุดจัง
งูครับ
งู
แม่กล้องจะเห็นแกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไปได้แล้วไปไหนแล้วไม่รู้อะ งูออกหากินเขียดกินปลานี่ละมั้ง บอกให้ใส่บูท
งูเล็กครับ
ไปเปิดมันทำไมล่ะนาย
มีสองตัวครับ
อืมเขียด จะทำมันบอก จะมานแน่เลยด้วยนี่ เขียดเต้นลงเต็มขวดละ เดี๋ยวสิพากลับละ เดึกแล้วเนาะ
ครับ
ดึกแล้ว
สองทุ่มสี่สิบ
สองคนแม่ลูก ส่องอยู่ปะนั่นอยู่ปะ สองตัว กำลังออก เขียดออกดึกอะ เดี๋ยวขึ้นนี่เลย
นี่ครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ครับ หลังๆไป
มันเริ่มออก
ครึ่งขวดครับ เดี๋ยว
นี่ไปเขียดโม่เขียดนะ
เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับ
โอ้ไข่มดแดงแม่มาให้อยู่ไหน ปิดประตูเลยเนาะ
ครับ
พาไปไต่เขียดมาจ้ะ พาไปส่องเขียดลูกไต่เขียด
ได้หลายไหมแม่
ได้เป็นโลพุ่นละมั้ง มีแต่เขียดอีโม่เขียดจะน้านั่นไหมเขียดจะน้าหรือเขียดอีโม่นั่นแหละจ้ะ มันอยู่ในขวดแล้วพี่น้องมันเอาออกบ่ได้เด้มันกระโดดมื้ออื่นเช้าพุ่นเด้จังสิเฮ็ด ขังไว้นี่นี่ก่อน นี่พี่น้อง มันอยู่ในขวดเด้อจ้ะกะลายอยู่เด้อเขียดน่ะ สิฝากพี่ฝากน้องสำนี่เนาะจ้ะสิไปอาบน้ำนอนแล้วเด้ เดึกล่ะ ฝากคลิปฝากช่องหน่อยเด้อจ้าท่านใดมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไนท์channel นี่เด้อจ้า สิพากันไปอาบน้ำนอนนะจ้าสองแม่ลูกเดึกละ อ่ะน้องไน
ฝากเป็นกำลังใจให้ไนท์channel ทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ